แล้วเรื่องการทำแท้งนี่หนูต้องแก้ยังไงไหมคะ
มันจะมีการทำบุญ7วิธีค่ะเดี๋ยวหนูไปทำการทำแท้งต้องให้ชีวิตค่ะก็หนูจะต้องไปบริจาคร่างกายกับบริจาคเลือดคือการให้ชีวิตแล้ว
อ๋อ
นั่นก็คือให้แล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
หนูจะไปยึดติด คือบางทีเขาอาจจะลัดคิวมา หาหนู ก็อาจจะเป็นไปได้เขาถึงไม่ได้เกิด อย่าไปผูกจิตมากเขาเป็นจิตวิญญาณเขาเป็นสัมภเวสีตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
แค่เราทำผิดเราให้ในส่วนที่เราทำผิดจบค่ะ อย่าไปยึดติดว่ายังไงเพราะว่า
อ๋อค่ะ
มัน connect กันอย่าให้เขา connect เราเยอะเพราะบางทีเขาแฝง
ค่ะ
อาจจะมีตัวชักใยอยู่ข้างหลังเขาเราไม่รู้
อืมค่ะ
เราเจอเขาเฉพาะสิ่งที่เราเจอเราตัดค่ะ
ค่ะ
อย่าไปยึด
ค่ะอยู่ที่อุดรมีไหมคะ
อะไรคะ
บริจาคร่างกายที่อุดรหรือว่าทาง
น่าจะมีโรงพยาบาลอยู่ลองไปติดต่อ
อ๋อ
คือเราก็ค้นเบอร์โทรโรงพยาบาลศูนย์ได้นี่โรงพยาบาลอะไรก็ตาม
อ๋อค่ะ
ว่าเราจะบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะแต่หนูคงจะบริจาคเลือดไม่ได้เพราะเลือดหนูเนิร์ด อาจารย์สแกนแล้วว่าเลือดหนูเนิร์ดหนูจะมีปัญหาเรื่องลมเยอะเบียน
ใช่ ใช่ค่ะ
เหนื่อย
บริจาคร่างกายไม่ได้เพราะเอ้ยบริจาคเลือดไม่ได้เพราะว่าเลือดจาง ความเข้มข้นเลือดไม่ถึง
นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าอยากทำแล้วทำได้นะทำบุญใหญ่นะ
ใช
อาจารย์61ครั้งแล้วนะ
่ หนูทำไม่ได้เลยตั้งแต่บริจาค ตอนม.5 เป็นลมค่ะ แล้วหลังจากนั้น
ไม่เป็นไรค่ะมันมีหลายวิธีไปบริจาคอวัยวะและบริจาคร่างกายแล้วอย่าลืมไปบริจาคโลงศพเนี่ยนะคะหนูต้องทำบุญกับวิญญาณ
ค่ะ
โลงศพ พระห่อศพอะไรก็ตามมูลนิธิอะค่ะ
ค่ะ
ไอ้ล้างป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่าไปโอนเงินนะคะ ให้ไปหาที่สถาบันก็เลยเพราะมิจฉาชีพมันเยอะในออนไลน์อะมันก๊อปรูปก๊อปนั่นก๊อปนี่มา
อืม
แล้วชื่อบัญชีก็เป็นชื่อบุคคล
อืม ค่ะ
คือมันเยอะถึงบอกว่าอย่าไปเชื่อออนไลน์
ค่ะ
คืออาจารย์ก็ทำออนไลน์อะนะแต่ว่า ก็ต้องมาหาที่บ้านก็ต้องมาเจอกันแบบนี้ ไม่ได้ให้ อะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะคะอาจารย์ก็ต้องระวังตัวด้วย
ใช่
หลายๆเรื่อง ก็ฝากทุกคนนะคะเวลาจะทำบุญให้ไปถึงที่อย่าไปโอนเงิน แบบโดยที่ สนองกิเลสตัวเองว่าตัวเองทำบุญ
ค่ะ
มีบัญชีมาโอนนั่นคือการส่งเสริมมิจฉาชีพคุณจะบาปกว่ามิจฉาชีพอีกนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ส่งเสริมคนเลวให้ไปฆ่าคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณมากกว่าการฆ่าคนนะคะ
ค่ะ
อาจารย์อาจจะพูดแรงๆ กระแทกให้เข้าใจถ้าพูดอ้อมมันเสียเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
ตรงๆชอบค่ะ
ก็ขอบคุณในวิทยาทานนะคะมีอะไรจะคุยอีกไหม
ชอบค่ะ